ก็สวัสดีนะครับทุกคนอัสสลามซุโมนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเหรียญ สตางค์รูนะครับ <coughs> ทุกคนจะบอกว่าอันนี้ผมหายากนะครับ ที่ผมดูในคลิปของพี่ๆนั้นๆก็ไม่มีใครประกาศรับซื้อนะครับ ตัวนี้ ก็อยู่ไม่มีรอสอนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมทำให้ชัดดูนะครับ นี่ครับทุกคนดูชัดไหมครับ ตรงนี้ ไม่มีรอสอนะครับ มีแค่เลข1กับเลข2ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเลข7หรือเปล่านะครับ ตัวนี้ ดู ข้างๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ด้านหลัง ก็เป็นแบบนี้นะครับ แค่ปีนี้นะครับทุกคน ไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับ แต่ว่าจะบอกว่า <coughs> มีใครต้องการปีนี้ ลืม กดคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ว่าปี127นะครับ หายากนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับทุกคน บอกว่า <coughs> สักวันอาจจะมีราคาก็ได้นะ นี้ ตอนนี้ผมเก็บสะสมอยู่นะครับ ใครต้องการรับซื้อ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับผม มีหลายเรียงนะครับ แต่ว่าเรียงนี้มีแค่เรียงเดียวนะครับคน อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ